ส้นเท้าจิกตรงเบาะนั่ง นะยืด นะ พอยืดเสร็จแล้วเราก็กระตุก โอ๊ย หัวหนูชนเลย
อะไร
เอาใหม่นะ
หัวชนอะไร
ลั่นไปแล้วนะปุ๊บ เอวลั่นไปแล้วใช่ไหมตรงนี้ก็จะได้เหมือนเดิม
อันนี้จะได้เลยต้องบอกด้วยได้สะโพกได้หลังได้เอว หัวไปโขกอะไรอ่ะ
อันนี้
ฮะ
เพิ่งเอามานะคะ
จริงจังกันไปเลยอ่ะฮะโขกกันเตียงเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็จะมีท่ายืดอันนี้
แล้วได้อัดเสียงไว้ด้วยป่ะ
ถ้าใครไม่มีเครื่อง
เสียงกระดูกลั่นมากำลังปรับขึ้นเนี่ย
สำหรับถ้าเราทำเอวหมดแล้วแต่เอวยังไม่หาย
เรียบร้อยแล้ว
ขออีกทีนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่ เอามาค่ะแม่มา เยอะมากท่าเนี้ย
ชมจันทร์ด้วยไหม
เดี๋ยวแม่นั่งก็ได้ค่ะนั่งไม่ไรค่ะ
ยืดมาชมจันทร์หน่อย
ท่านี้ลองดึงให้พี่เขาพี่เขาให้ดึง
นั่งแล้วก็เหยียดขา
<laughs> จับแล้วมันจะ
อันนี้หนูให้สองท่าพอนะ
เอาท้ายทอยแล้วมืองัดขึ้น
ถ้าใครอยากเรียนก็ลงทะเบียนต่อ
แล้วก็ดึง
<laughs>
กระดูกหลัง
เสร็จแล้วเอามือประสานท้ายทอยค่ะ
แขนเยอะจังเลยเนี่ยจับไปบ้าง
อันนี้แค่สองท่านี้นะมันยังมีอีกมากอันนี้แค่เอวถ้าลงทะเบียนเรียนต่อจากคอร์สนี้ไปเนี่ยมีเยอะกว่านี้อีก <laughs> เราอึดอัดเอามือประสานท้ายทอยนะคะท่านี้จะช่วยเรื่องเอวมันทำยังไงไม่หลุดให้ทำท่านี้รับรองหลุดแน่นอนแล้วมันจะมีอีกท่าหนึ่ง เจ๋งกว่านี้อีกแต่หนูยังไม่สอนเอาไว้ถึงคอร์สหน้าถ้าใครอยากเรียนก็ต้องมาเรียนเนาะ เสร็จแล้วนะเอาเท้าวางไว้ที่กระดูกประมาณตั้งแต่เริ่มแต่ L1 พอดีนะ ทีนี้เอาหมอนรองนอนลงมาได้เลยค่ะนอนลงมาเลยนอนลงมาเลยค่ะนอนลงมาเลยค่ะโอเค นอนเลยนอนเลยนอนเลยเพราะว่าปวดหลังจะแข็งนิดนึง ยืดให้เขาคลายตรงนี้ก่อนเขย่าก่อนเพราะว่าเขามีปัญหาถ้าคนไม่มีปัญหาเราสามารถดึงได้เลยล็อกหนึ่งก็สแลเหยียดขาแล้วก็ถีบมันค่ะตรงบั้นเอวเนาะ ตรงนี้หลุดแน่นอนถ้าใครไม่ทำท่าไหนแล้วไม่หลุดให้ทำท่านี้เนาะเหยียดตรงสะโพกดึงค่ะมันเป็นเหมือนเครื่องที่กายภาพบำบัดเขามี กายภาพบำบัดจะมีดึงล็อกขาใช่ไหมแล้วก็มาล็อกที่ตรงตัวเราแล้วก็ค่อยยืดแบบนี้แต่เราใช้เท้าและมือเรา แทนเครื่องทำได้เลยตรงนี้จะคลาย ไม่เจ็บค่ะ ตัวใหญ่ก็ทำได้เนาะมันมีเทคนิคคืออย่าใช้นิ้วจิก ถ้าใช้นิ้วจิกเจ็บทุกคนเราแอ่นปลายเท้าไว้ตรงนี้เสร็จแล้วยืดอีกทีหนึ่งยืด เมื่อกี้นี่ไปแล้ว2ระดับเนาะอันนี้ระดับที่3ให้เขาก่อนเอวเราท่านี้เอาไปทำให้ฝรั่งแล้วฝรั่งชอบมากเลยนะ ยิ่งน้ำหนักตัวฝรั่งเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะยิ่งตัวใหญ่จะท่านี้จะช่วยได้เยอะมากจับท่อนแขนเรายืดตัว แล้วก็ถีบ ไม่ <laughs> ยกเข่าขึ้นเอาลงอ๋อไม่ค่ะพี่นอนเฉยๆแล้วเราก็ดึงแล้วเราก็ยกขาอันเนี้ยมันจะได้ อีกตำแหน่งหนึ่ง ทีนี้ล็อกคอ ล็อกคอนะคะ คลายที่เอวอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าไม่ได้ฝึกเลยคลายที่เอวอีกรอบ ยกเข่าขึ้น ท่านี้ตัวใหญ่ก็ทำได้ ไม่ต้องเล็กก็ทำหนักกว่าเดิมไหมคะ เป็นไงคะ หนักกว่าเดิม ดีขึ้น ใช่ค่ะท่านี้ถ้าเราจัดกระดูกหรือว่าเรานวดเสร็จแล้วถ้าเรานวดถนอมเสร็จแล้ว ไม่หายนวดก็ไม่หายเราเสร็จท่านี้ค่ะก็ทำได้เลยไม่ใช่เห็นอยู่แล้วไม่ยืดเลยมันก็ไม่คลายเพราะว่าต้องคลายกล้ามเนื้อก่อน เหมือนเรานวดถนอมเนี่ยถ้าเราไม่คลายกล้ามเนื้อเราไปทำเลยเกิดการบาดเจ็บอยู่ดีนะเราต้องคลายกล้ามเนื้อให้มันนิ่มก่อน ตัวแข็ง ก็ทำให้นิ่มก่อนแล้วเราค่อยทำ โอเคค่ะอาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ
เอาจับคู่เลย
จับคู่เลยขอบคุณค่ะ
แล้วเบรก มันหนึ่ง พอจับคู่กันแล้วก็ทำหนึ่งรอบแล้วก็เดี๋ยวก็พักเบรกก่อน
เดี๋ยวอันนี้เอาลงนะคะ
ยกเตียงไปด้านล่าง
มันยาว มันยาว
พี่รักเลยค่ะ เดี๋ยวขอความร่วมมือนิดนึงขอประชาสัมพันธ์ น้ำดื่มนะคะที่นี่จะไม่มีแม่บ้านเนาะถ้าเราดื่มน้ำเสร็จแล้วเราสามารถเอาขวดเปล่ากรอกน้ำดื่มได้แล้วก็ดื่มแล้วเอาลงถุงดำด้วยนะคะ บางท่านที่ทำแล้ว